สวัสดีครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาซ่อมทีวีนะครับนะ ทีวี SAMSUNG นะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ เปิดแล้วก็ไม่มีไฟเขียวไม่มีไฟอะไรกระพริบตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เปิดไม่ติดเลยนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับนะ ซี เอส สอง หนึ่ง ซี ห้า หนึ่ง สอง ซี เจ โอ้ยรุ่นนี้ได้ซ่อมบ่อยนะครับ ซ่อมบ่อยมากๆ ปริมาณเครื่องเขาเยอะมันก็เลยซ่อมบ่อยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจอสลิมที่ ทนทานนะนี่นะ โอ้ นี่ครับ เป็นอะไรเครื่องนี้นะครับ มันเสียตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ภาพเห็นไหมเนี่ย โอเคนะครับ หน้าตาวงจรมันก็เป็นแบบนี้ แสงเข้าด้านนี้หน่อยเอ๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ เปิดไม่ขึ้นไฟก็ไม่เขียว ไฟแบกพังเปล่า ทรานซิสเตอร์ฮอช็อตไหมนี่ครับ นี่เลยด้านลายวงจรเป็นแบบนี้ โอ้ ไอซีเวอร์ร้อนจนตะกั่วละลายนะครับเนี่ย คงร้อนมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับไม่เห็นเนาะอ่ามันมันมันย้อนแสงหน่อยนึง เห็นไหมครับ ร้อนจนละลายถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันหน่อยทรานซิสเตอร์ฮอพังหรือเปล่านะครับ มันเปิดไม่ติดมันไม่มีไฟเขียวขึ้นบางทีมันก็ทรานซิสเตอร์ฮอมันช็อตอยู่ มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนั่นแหละ นะครับ adjust zero โอห์มซะหน่อยนี่นะครับนะเดี๋ยววัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างดูก่อน สีแดงจับขา C สีดำจับขา E ขึ้นแบบนี้ ไม่ได้ขึ้นสุดนะ สลับขาบ้าง จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ มันเหมือนว่ามันจะช็อตนะมันขึ้นสองข้างนะครับ ขึ้นสองข้างเหมือนว่าจะช็อต เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อมันเป็นแปลกๆแบบนี้ ก็ลองถอดทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้ออกมาดูก่อนนะครับ ท่านเพื่อนกำลังซ่อมอยู่ถ้าวัดแล้วเป็นแบบนี้ วัดเห็นแบบนี้ถอดทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้ออกนะครับ มือใหม่หัดซ่อมของเรานะครับ นี่ผมก็ใหม่มากนะครับนะ <laughs> ใหม่จริงๆนะครับ นี่ มาดูกันก่อน หัวลงหัวแรงก็ไม่ค่อยร้อนแล้วล่ะมันเก่าแล้ว หมดสภาพแล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวถอดทรานซิสเตอร์ฮอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ความร้อนแล้วก็จะงัดออกมา ไม่ใช้ที่ดูดตะกั่วเลย มันอันตรายต่อสุขภาพเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาว่านะครับ แต่เมื่อเขาว่ามาก็ไม่ควรไปทำหรอกครับ ที่ดูดตะกั่วนี่ใช้น้อย อ่านี่ถอดออกมาแล้วนี่คันเตอร์ฮอนะครับถอดออกมาแล้ว แต่ทีนี้ก็มาวัดวงจรดูหน่อย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมวงจรเนี่ย ขึ้นหนึ่งข้างอย่างนี้สลับข้าง ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับแหมมันพังจริงๆไงคันเตอร์ฮอเนี่ย ดูก่อนนะครับหน้าคันเตอร์ฮอพังไหมขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมครับ อันนี้ขึ้นข้างสลับข้างนะครับนะ ขึ้นอีกข้างโอ้มันช็อตจริงๆเลยครับนะ คันเตอร์ฮอก็ช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคันเตอร์ฮอช็อตเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาดูอะไรล่ะทีนี้ ต่อมาก็มาดูไฟเลี้ยงกันซะหน่อย ไฟเลี้ยงสูงเกินไปหรือเปล่า ไฟเลี้ยงสูงเกินไปไหม แนะนำในวงจรเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ เดี๋ยววัดดูก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบก็อยู่ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเข็มจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอามิเตอร์มา standby ไว้เอาเสียบปลั๊กไฟหน่อย โอ้โห ขึ้นไปแล้วก็ดับตัดไปเลย โอ้มันหลุดมันหลุด เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบมัน no load หรือเปล่า นะครับ วัดแบบไม่มีโหลด ก็แสดงว่าออกมาร้อยสี่สิบ เกินหรือเปล่านะนะครับ ลองเอาโหลดใส่แต่ว่าโหลดโหลดรุ่นนี้เนี่ยถ้าเอาโหลดใส่นี่ก็มันจะได้เป๊ะๆเลยนะทีนี้ก็จะได้ร้อยยี่สิบเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมต่อโหลดก่อนโหลดที่เป็นหลอดไฟนะครับ อ่ะต่อหลอดไฟเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดู แต่ส่วนมากแล้วถ้าไฟเกินเนี่ยถ้าต่อหลอดเข้าไปมันก็เกินนะพูดถึงนะครับ มันก็ยังมากกว่าร้อยยี่สิบอยู่นะถ้ามันถ้ามันเกินจริงๆนะครับ โอ้มันร้อยยี่สิบห้าเลยนะเนี่ยนะ เกินหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจสิเกินไม่เกินเดี๋ยวมาดู R ตัวนี้ก่อนดีกว่า ดู R ตัวนี้ก่อน เผื่อมันจะเกินนะครับ ฝุ่นก็ยังไม่ได้ปัดเลย ปกติต้องปัดฝุ่นก่อนนะครับนะ แต่ว่าจะพลิกอีกด้านหนึ่งมาดู นี่ไง ร้อยเค ตรงนี้ ดูก่อนดีกว่านะครับ น้ำตาลดำดำส้มแล้วก็น้ำตาลนะครับเป็น อาร์ ห้า สีตัวนี้ ซึ่งน้ำตาลดำดำส้ม น้ำตาลตัวนี้จะมีค่าความต้านทาน ร้อยเค นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะดูก่อนถอดดูก่อน ร้อยเค ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับปกติก็จะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ปกติตัวนี้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันคงอยู่นานแล้วเหรอครับอยู่นานมากแล้วแล้วก็เปลี่ยนมันซะ ร้อยเค ตัวนี้แหละนะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งอะไรเนี่ย อาร์ แปดสองหนึ่ง นะครับ แปดสองหนึ่งนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมถอดก่อนนะเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับคลิปวิดีโอช่างวิทย์ก็เพื่อนๆก็ดูไปนะครับนะเพื่อเป็นแนวทางไป สำหรับใครเคยทำได้แล้วซ่อมได้แล้วก็จะได้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังซ่อมไม่ได้ก็ดูไปนะครับ นี่ก็คือ อาร์ แปดสองหนึ่ง เราจะมาดูว่าค่าความต้านทานมันเท่าไหร่กันนะครับ มิเตอร์นี่ก็คงจะต้องเปลี่ยนจาก มิเตอร์ที่เป็นอนาล็อกเข็มแบบนี้ก็ไปเป็นมิเตอร์ที่มันเป็นตัวเลขหน่อยมันจะได้ดูตัวเลขง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของมิเตอร์ก็อย่างรู้ครับอย่างรู้เลย เนี่ยเยอะแยะนะครับ ราคา ถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้เนี่ย นะครับ ซ่อมได้หมดนั่นแหละครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ จะเท่าไหร่อยู่ที่สมองเรานี่แหละมันจะจำได้ไหมว่าอะไรจะเริ่มต้นยังไงแบบไหนเครื่องไม้เครื่องมือทีหลังหรอก <laughs> นะครับร้อยเคตัวนี้อ่าดูหน่อย โอ้ร้อยสามเคเลยเห็นไหม มิเตอร์ตัวนี้วัดได้ร้อยสามเค แสดงว่ามันยืดแล้วสิเนี่ยแบบเนี้ย ก็เอาร้อยเคนะครับร้อยเคธรรมดาเนี่ยแหละมาใส่ ร้อยเคสี่สีนี่แหละ ห้าสีไม่มีก็ใส่สี่สีนี่แหละ มันเป็นร้อยสามเคเลยนะตัวนี้ เกินเกินยืดนะครับ มันยืดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เผื่อสาเหตุมันอาจจะมาจากไอ้ไฟเกินนะครับ ยังไงแล้วนี่ถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยผมเปลี่ยนเลยนะอ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูก็เลยได้มาทำการวัดให้ดูหน่อยนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วผมถอดทิ้งเลย มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะหน้าตา หน้าตาสีสันนะครับ อ่านจากด้านนี้ น้ำตาลดำดำส้ม น้ำตาลถ้าเป็น อาร์ ห้า สีน้ำตาลดำดำส้มอย่างนี้ก็จะเป็น ร้อยเค อ่านะครับโอเคนะครับ นี่ยืดไปเป็นยืด สามเค เลยมันพังแล้วนะครับนะนี่พังจริงๆเนี่ย โอ้สุดยอดจริงเลย นะครับเดี๋ยวเอา ร้อยเค มาใส่ นี่นะนี่นะ ร้อยเค ร้อยเค ใส่เข้าไปแล้วน้ำตาลดำเหลืองนะครับ คงไม่ต้องวัดดูหรอกมั้งมัน R ใหม่อยู่ R ตัวใหม่คงจะไม่ต้องวัดแล้วนะครับคงจะไม่เคลื่อนแล้วมั้ง <laughs> คิดว่านะคิดว่า ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานถ้ามันยืดนี่ก็แปลกเหมือนกันนะ ก็แสดงว่ามันไม่ได้การ บริษัทไหนผลิตไม่รู้เลยเนี่ย ไม่สามารถพิมพ์ตัวอักษรตาสัญลักษณ์อะไรลงไปใน R ประเภทนี้ได้เลย <laughs> นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวอะไรตัวอื่นนี่ก็ติดยี่ห้อมานะ เพราะ R ตัวนี้นี่มันแหม มันมีแถบสีนะครับ ตัวอักษรสักตัวยังไม่มีเลยมีแต่อ่านค่าสีนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย แต่ก่อนนี้หัดอ่านค่าสีนะครับ ท่องสีให้ได้หมดเลยพวก R เนี่ย แต่พักหลังมานี่รู้สึกว่าจะมีแอปมาช่วย แต่ในส่วนของแอปนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับที่จริงแล้วเราต้องอ่านให้ได้ มองเห็นแล้วรู้ค่านะครับ ถึงจะเป็นช่างได้ เพราะว่าพวกค่า R ค่าสีอะไรพวกนี้มันเป็นค่าที่ช่างทั่วไปจะต้องรู้ ไม่ใช่ว่าโอ้โห จะซ่อมเมื่อไหร่ก็มาดูแอปเมื่อนั้นอันนี้มันมันไม่ได้การเลยนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้เราต้องได้กับตาเรานะครับ ได้ในสมองของเรานะครับในการทำงาน อ่านค่า R แต่ละทีเปิดแอปเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ เพื่อนมือใหม่นะครับเนี่ยแต่มือเก่านะเขาหน่ายแล้วนะครับมองเห็นเขารู้เรื่องเลย แต่มือใหม่อย่างช่างวิทย์นี่โอ้โห ลำบากนะต้องมาคำนวณนั่นนี่นน โอเค โอ้ทีแรกก็ไม่ได้เอามิเตอร์แบบนี้มาวัดดูเนาะ นะครับแล้วเปลี่ยน R เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงที่แรกๆได้ร้อยประมาณร้อยยี่สิบห้า โอ้นี่ได้ร้อยสิบสองครับ เออร้อยสิบสองโวลต์เนี่ย ในวงจรเท่าไหร่ในวงจรร้อยยี่สิบ มันมันเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้วัดเห็นอย่างนี้นะ เอ้าโอเค เมื่อรู้แบบนี้แล้วนี่มันไอ้ทันเตอร์ไอ้ไอ้ไอซีเวอร์นี่มันละลายอย่างเงี้ย มันจะส่งผลถึงไดโอดอะไรพวกนั้นมันช็อตหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย นี่ก็ว่าจะใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลเข้าไปใหม่เลยเนี่ย ซีแดมดูหรือเปล่าเนี่ย แต่ส่วนมากแล้วซีแดมมันไม่ค่อยขาดนะไอ้รุ่นนี้นะส่วนมากมันจะเป็นไฟเกินเนี่ยครับ มันจะเป็นเป็นไฟเกินเป็นเวอร์เสียอะไรอย่างนั้นเลยนะ รวบรัดตัดตอนไปใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลเข้าไปเลยเนาะฮอทำงานไม่ได้ก็ว่ากันไปค่อยไปดูอย่างอื่นเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปใส่ไปวัดซีดงซีแดมอย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนจะบอกโอ้เพื่อนเบื่อนะครับ แต่แต่ที่ผมพูดมากอยู่ในนี้เพื่อนก็เบื่อแล้วเดี๋ยวต้องใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเข้าไป ทรานซิสเตอร์ฮอนี่ก็เบอร์นี่ ที ที สองสองศูนย์หกเนี่ย นะครับ ใส่เข้าไป แล้วมาดูกันว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ ก็จะลองใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเข้าไปลองดู มันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยทรานซิสเตอร์ฮอจะอยู่ตรงนี้ ทรานซิสเตอร์ฮอเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันชื่อว่า Hall output นะครับ Hall output flyback พวกนี้ โยกพวกนี้ก็อยู่ในภาคฮอทั้งนั้น แต่นี้ทรานซิสเตอร์เขาเรียกว่าทรานซิสเตอร์ Hall output เขาก็เรียกสั้นๆว่าทรานซิสเตอร์ฮอ นะครับ จริงๆมันเนี่ยทรานซิสเตอร์ Hall output นะตัวนี้ อยู่ทำงานในภาคฮอ Hall output เขาก็เรียกกันว่า ที อาร์ Hall นะครับทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้ นี่ก็ใส่เข้าไป ไฟเลี้ยงก็น่าจะได้แล้วล่ะ หนึ่งร้อยสิบสอง เองหลังจากที่โหลดแล้ว มิเตอร์เพี้ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ R ที่ใส่เข้าไปมันเพี้ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ <laughs> เป็นไร ทรานซิสเตอร์ฮอทำงานได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้มันก็พังนะ ถ้าไฟแบกมันเสียมันก็พังเหมือนกันนะเตอร์ฮอนะ ทีนี้ เราอยากรู้ได้ไงอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่า ภาคฮอทำงานได้ก็นี่เลย มิเตอร์มาจับกาวไปเส้นหนึ่งกาวก็อยู่นี่แหละหลอดภาพนี่แหละมันจะเป็นสปริงเป็นลวดอยู่นี่เอาไปแตะไว้ตรงนู้น ตั้ง เอ ซี ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ เอ ซี แล้วก็วัดตรงขาฮีเตอร์ ฮีเตอร์นี่ไง ขานี้ มันจะพิมพ์กำกับไว้ฮีเตอร์ ถ้าตัวนี้มันลบนะก็นับจากขานี้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ขาที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะลบได้ยังไงอ่ะบางทีไปขูดมันมันก็ลบ <laughs> นะครับแต่อยู่ดีๆมันไม่ลบหรอก โอเคนะครับ ทีนี้ก็ standby ไว้นี่วัดตรงนี้ ถ้ามันทำงานได้มันจะขึ้นมาประมาณสี่โวลต์กว่าจะห้าโวลต์หรือห้าโวลต์ก็แล้วแต่มันจะเป็นไปนะครับนะ standby ไว้แบบนี้ เสียบปลั๊ก โอ้ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยขึ้นมาแค่นี้หลอดมันก็โหลดแล้ว มันจะเป็นเพราะอะไรนะครับทีนี้ ทีนี้เมื่อมันไม่ได้แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ ไอ ซี เวอร์ มันจะช็อตอยู่ด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวไฟแบกเองมันก็มีโอกาสที่จะเสียด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูในส่วนของไดโอด ที่ไฟไปเลี้ยงเวอร์กันก่อนดีกว่า ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะพวกนี้ ขึ้นข้าง เนี่ยขึ้นอีกข้างเอ้ยเริ่มจะมีปัญหาแล้ว มาดูตัวนี้บ้าง ขึ้นข้างสลับข้างสินี่ก็ขึ้นอีกข้างไว้เฮ้ย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวลอย ไอ ซี เวอร์ ออกก่อนดีกว่านะครับ ลอย ไอ ซี เวอร์ ก่อน มันจะเป็นยังไง นี่แหละครับการทำงานเพื่อนเอ้ย มันเป็น step ขั้นตอนครับ ในส่วนของผมก็ไม่ได้คุ้นเคยที่จะมาเช็ควงจรจนจบทุกตัวแล้วก็ไปซื้อ ไอ ซี ไปซื้ออะไรมาครั้งเดียวไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ผมทำให้มันเป็น step ขั้นตอน อย่างเช่น step ขั้นตอนนี้ผ่าน step ขั้นตอนต่อไปก็ว่ากันไปนะครับ ทำเป็น step ขั้นตอนไป ไม่สามารถที่จะมาเช็ค ไอ ซี เวอร์ ทรานซิสเตอร์ ฮอ flyback ในครั้งเดียวได้ไม่ไม่ไม่ทำแบบนั้น ไม่ชำนาญเลยแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปเช็คอะไรดูหมดทุกตัวในเครื่องแล้วค่อยไปซื้ออะไรมาเนี่ยเพราะว่าร้านอะไรอยู่ไกลแบบเนี้ย นะครับ ก็ต้องเช็คนะครับ แต่ผมนี่มีอะไรสำรองไว้บ้างนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ได้ แต่สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่ มือใหม่มากไงอะไรไม่รู้ว่าจะลงตัวไหนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเช็คไปหมดนะครับ ทั้ง ไอ ซี เวอร์ อะไรต่างๆนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอ ไอ ซี เวอร์ flyback มันเสียเปล่า ถ้ามันเสียเราก็ไปซื้อมาใส่นะครับ มันก็มีวิธีการ ทำงานที่แตกต่างกันนะครับสำหรับช่างแต่ละคน แต่ในส่วนของผมนี่ก็เอาแบบนี้แหละ เห็นไหมนะครับ ถอด ไอ ซี เวอร์ออกรอยขามันออกนะเพื่อนเนี่ย หรือจะถอดมันออกมาทั้งตัวเลยก็ได้ เอาถอดแค่ขานี่ก็พอ ทีนี้ก็ลองมาวัดดูไอ้ตรงไดโอด มันจะขึ้นสองข้างหรือเปล่า เอ้ย สลับขาสิ โอ้ย มันขึ้นแปลกๆก็เพราะว่าผมเสียบผิดทาง เอาไหม <laughs> ไม่เอาไหม นะครับ ขึ้นข้างไหมเออขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเริ่มจะใช่แล้วล่ะทีนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูมาดูทางขั้วบวกของที่มาเลี้ยงเวอร์บ้าง ตัวนี้ ขึ้นข้างสลับขาสิ ขึ้นแล้วก็ลงไหมเนี่ย แล้วมันขึ้นแล้วลงไหมเนี่ยฮะมันค้างแบบนี้เนี่ยมันเสียป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจนะแบบนี้เห็นไหมครับ เพื่อนอาจจะไม่เห็นทำไม เฮ้ยคลิปนี้มันจะละเอียดเกินไปแล้วเนี่ย นี่ขึ้นข้างสลับข้างสิ เนี่ยมันขึ้นอยู่แค่นี้ มันช็อตหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะเนี่ยนะ โอ้มันยังไม่หลุดโอ้มันยังไม่หลุดนะครับ ถอดขาไอซีออกยังไม่สมบูรณ์ อ่าถอดขาไอซีออกแล้ว อ่าเดี๋ยวทีนี้มาดูใหม่ ขึ้นข้างสลับขาสิ ขึ้นแล้วก็ลงอ่าถูกต้องแล้วทีนี้นะครับ ทีนี้ เราจะวัดดูไอซีเวอร์กันไหม วัดดูไอซีเวอร์กันไหมครับ วัดดูไอซีเวอร์กันเลย เอ่อ ขานี้นะ ขานี้กับ เนี่ยสองขาเนี่ย ใช่ปะล่ะ ใช่เนาะ อืม โอ้ ไอซีเวอร์มันเสียแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูว่า flyback มันทำงานไหมนะครับเอาใหม่นะครับทีนี้ถอดไอซีเวอร์ออกแล้วนะครับมาดูว่า flyback ทำงานไหมนะครับ อ่ามาดูกัน นี่นะ นะครับ ถ้าทำงานได้ขึ้นตรงนี้นะ เห็นนะครับ ดูนะครับ น่าเห็นไหมทำงานได้ เห็นไหมครับ ถ้าถอด ไอ ซี ออกแล้วแบบนี้ทำงานได้ ก็ถือว่า ไอ ซี เวอร์มันเป็นตัวช็อตอยู่ จบไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะครับ ผมพูดยาวไปละเอียดเกินแล้ว